ไปครับ มุ่งหน้าสู่ชุมชน ขนมแปลกริมคลองหนองบัวกันครับผม ก็อีกประมาณ สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ถึง เราจะไปเดินซื้อขนมอร่อยๆกันที่นั่นนะครับ ดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง แล้วก็ทานข้าวนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ ไปครับ เดินทางกันยาวๆกันเลย ตอนนี้เก้าโมงตรงนะครับ บรรยากาศยังดีอยู่ แดดเริ่มออกแล้ว เขียวขจีเลย แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ จุดชมวิวเนินนางพญา ดูบรรยากาศสองข้างทางของเรา โอ้สวย เดี๋ยวทริปหน้าเราจะมากางเต็นท์นะครับ มาแน่นอน บรรยากาศดีมากนะครับ ประทับใจครับ นี่มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วย สวยฟิวเขาใหญ่เลยนะครับ ถนนสวยจริง เหมาะกับการขับรถเล่นมากๆนะครับ สายสองล้อ วันนี้เราเดินทางด้วยเจ้า Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ สายเต่า ลุงอ้นพาเที่ยวสายเต่านะครับ เราไปเรากำลังจะไปชิมขนมแปลกกันนะครับ ที่ชุมชนขนมแปลกริมคลอง หนองบัวนะครับ นะฮะชมบรรยากาศสองข้างทาง ยาวๆกันเลย ถ้าตรงไปฝั่งนี้จะไปสระแก้วนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ แต่เราจะกลับรถไปจันทบุรีนะครับ สายแล้วฮะ เริ่มแดดแล้ว ถนนดีนะครับ ดีมากๆด้วย เราอยู่บนถนนหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดนะครับ มุ่งหน้าสู่จันทบุรีครับผม เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สวยนะครับ ดูบรรยากาศสองข้างทาง สวยมากนะครับ หน้าฝนด้วยนะครับ เขียวขจีเลย เดินทางสะดวกครับ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีจุดให้ถ่ายรูปมากมายครับ จันทบุรีที่เที่ยวเยอะด้วยนะครับ จันทบุรีระยองอะไรพวกนี้ แนะนำทุกคนเลยนะครับ เจอป้ายแล้วนะครับทุกคน ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวไปครับ ตรงเข้าไปเลย ผมจะไปตามหาขนม อวัยวะเพศลิงนะครับ <laughs> เห็นกาลิวในพันทิป มันจะอร่อยไหมนะครับ รสชาติเป็นไงเราเจอขนมอะไรบ้างนะครับไปพาไปดูแล้วเราก็จะหาอะไรทานที่นี่ด้วยนะครับ เราค่อยเดินทางกลับ นี่ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลหนองบัว อีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับจะถึง ตอนนี้ประมาณเก้าโมงสี่สิบนะครับพอดีเลยกินข้าวเที่ยงพอดี ดูว่าเราจะเจอขนมอะไรแปลกๆไหมนะครับ นี่ครับป้ายสีแดงๆนะฮะชุมชนขนมแปลก ตามป้ายไป มีโฮมสเตย์มีคาเฟ่ด้วยนะครับ น่าจะถึงแล้วนะฮะแต่ไม่รู้จอดรถตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน โอ้ ตึกคลาสสิกมากนะครับบ้านเรือนคลาสสิกเลยครับสวย ดูว่าจอดรถไหนกัน มันจอดจอดรถได้ตรงไหนบ้างครับ อ๋อได้หมด ว่างๆ นี่ครับบรรยากาศ สวยนะครับในริมคลอง มันจอดรถตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย ตลาด <laughs> ไม่ใช่ นี่ฮะ ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว ไปครับตอนนี้เรามาถึงชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่ามีขนมอะไรแปลกๆบ้างนะครับแล้วก็จะไปตามหาขนม อวัยวะลิงนะครับ <laughs> จะลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยไหมนะครับไป
ของลิง
ไปชมบรรยากาศกันครับ จะลองชิมขนมแดกงา <laughs> รสชาติเป็นยังไงนะครับ
ลองชิมดูเลยค่ะ
ผมเอากล่องหนึ่งเลยก็ได้ เพราะผมไม่เคยกินอยู่แล้ว
ลองชิมดูสิคะลองชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ขนมแดกงานะครับ งาเต็มเลย
ไส้เป็นมะพร้าวกับถั่วลิสง
ครับผม เปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อตลาดเขาเปิดกันประมาณแปดโมง
ถึง
บ่ายๆประมาณสี่โมงเย็น
อ๋อ เสาร์อาทิตย์
ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็จะขาย
โอเค แต่วันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเงียบเหงาหน่อย
ไม่มีงานใช่
อ๋อมันไม่มีคน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะผมได้อันแรกมาแล้ว ขนมแดกงา เดี๋ยวเข้าไปลองชิมกันนะครับ นะฮะ ชมบรรยากาศ ขนมเยอะแยะเลย มีข้าวหลาม บรรยากาศคึกคักพอสมควรนะครับ ดูบรรยากาศ
ได้ค่ะ
ข้าวเม่าบดใบเตยอ่อน
ค่ะ หอมใบเตยมะพร้าวค่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
จ้าดูก่อนได้นะคะ
นี่ครับเจอแล้วขนมอวัยวะลิง
นี่
<laughs> มันเป็นยังไงนะครับ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อ ใช้ข้าวเหนียวดำทำ
ใช่
โอเค ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าจ้ะ
เอาหนึ่งกล่อง ข้าวหนมอวัยวะลิง เราเจอแล้วนะครับ
คุณยายลิงนะคะ
<laughs> เจอแล้วเจอแล้วนี่
ตัวลิงไหมจ้าดูก่อนได้นะตัวลิงไหมจ้าดูก่อนได้นะ
เดี๋ยวเราไปลองชิมดูครับ อาหารชื่อแปลกๆ ขอบคุณครับ ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้ห่อละยี่สิบบาท เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ขนม
ข้าวม่วง
ช่อม่วง
ผักกาดกอง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดินชมก่อน อันนี้อะไรครับ
ผักกาดกอง
ผักกาด
ผักกาดกอง
ผักกากอง โอ้โหเพิ่งเคยเห็น <laughs> เอากล่องหนึ่งก็ได้ครับ ได้กล่องสุดท้ายไปดิ
แล้วกล่องสุดท้ายด้วย
ยังไม่เคยกินเลยครับ เดี๋ยวจะลองชิมดู
เป็นไส้ถั่วกวนค่ะ
ไส้ถั่วกวน
จ้ะ
สามสิบห้าบาท ขอบคุณครับ ลองชิมกันดูนะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไง
จ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ เนี่ยของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีมันทิพย์ <laughs> หอมหอม ขนมข้าวตู
ข้าวตูถั่วกวนเผือกกวน
น่าทาน แม่ค้าใจดีทุกท่านเลยนะครับ คุณป้า คุณป้าใจดีทุกคนเลย นี่ครับแม่บ้านยังไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับ
ขนมเนี่ย
ขนมตายาย <laughs> เดินพาชมบรรยากาศ นักท่องเที่ยวกำลังมานะครับคึกคักพอสมควรเลย เอาน้ำไหม ไม่เอาไหมล่ะสดชื่น มีน้ำปั่น น้ำพริกก็มีครับน้ำพริกกุ้งแห้ง โอ้มีทุกอย่างจริงๆ มีกล้วยปิ้งด้วย <laughs> กล้วยปิ้งหอมๆเลยเอาไหม
อ่าอ่าอ่า
แม่บ้านจะเอากล้วยปิ้งนะ นี่ฮะบรรยากาศคึกคักเลยนะครับแนะนำเลยชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนะครับ
ไปคันนี้เราขายพวกใส่กระเป๋าเลยนะเย็บใส่กระเป๋าเลย
ยกเรื่องเขาด้วยนะจะไปอีก
ดูขนมชื่อน่ารักน่ารัก
เอาตัวไหนครับ
<laughs> ขนมชื่อน่ารักน่ารัก นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศในชุมชนนะครับ ถามป้าที่ผมซื้อเจ้าแรกนะครับป้าบอกว่ามีเสาร์ที่จะคึกคักนะครับแล้วก็วันหยุดนะครับตะเลิกนะครับเริ่มตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปเนาะ มีทุกอย่างเลยอาหารทะเลแห้งก็มีนะครับเล็กๆ ได้เยอะแยะเลย <laughs> บรรยากาศชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวครับผม นะครับได้กี่อย่างแล้ว โอ้โหเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันนะครับ หาข้าวกินแล้วก็นั่งชิมขนมกัน ได้เยอะแล้วไปครับเดินชมกันต่อ ตลาดไม่ได้มีแต่ขนมนะครับ มีทุเรียนด้วย <laughs> มีทุเรียนด้วยนะครับไม่ได้มีแต่ขนม <laughs> ข้าวก็มี เครื่องรางของขลังก็มีครับโอ้มีครบเลยน่าเดินนะครับ ชุมชนขนมแปลกริมคลองบางวัวไอ้หนองบัวนะครับนี่ฮะมีของฝาก เล็กน้อยๆด้วยนะฮะ ซอยนี้คึกคักเลย ทางเมน้ำอ้อยสาเกเชื่อมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มะตูม อะไรเนี่ย พุทรากวนตะลิงปิง ราคาก็ตามนี้เลยนะครับเยอะแยะมาก
เหนียวเผือกนะ
กุ้งก็มี ข้าวเหนียวเผือก น่าทานมาก แม่ค้าใจดี <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส
ชิมไหมคะชิมได้นะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยวนมา
หวานพอดีพอดี
นะฮะบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับ ขนม อวัยวะลิง <laughs> อะไรนะฮะสู้ซอยนี้คึกคักซอยนี้ไม่แดด
น้ำเย็นเลย
อันนี้เต้าถึงน้ำกำไลเอ้ยน้ำลำไย คึกคักเลยนะครับซอยนี้
พวงละ
ข้าวต้มมัดพวงละสามห้า
ข้าวต้มมา ใช่ค่ะสามพวงร้อยค่ะมีไส้กล้วยไส้ถั่ว
นี่อะไรขนมตาล ขนมจ้าง
ขนมจ้ายี่สิบบาทขนมตาลยี่สิบบาทค่ะ
โอ้เพิ่งเคยเห็นเลยแม่ค้าก็ใจดีนะครับ
ค่ะถ่ายรูปได้เลยจ้า
<laughs> ขายดีขายดี
จ้า
นะฮะน่ารักน่ารักเล็กๆนะ มีหลายอย่างเลย
แล้วก็เออดูดูแล้วมัน
ไปครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมคลองประจางประจางคุณป้า <laughs> มีร้านก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ เดี๋ยวมานั่งกินตรงนี้ก็ได้มั้ง บรรยากาศดีด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศริมคลอง กินร้านนี้ก็ได้จะได้เย็นๆ นี่ฮะ ชุม ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวจันทบุรีนี่ฮะ ดูบรรยากาศเนี่ยริมคลองจริงๆโอ้เย็นเลยครับตรงนี้ อยู่ในตลาดร้อนๆมาตรงนี้เย็นเลย ว้าวบรรยากาศดีครับ นี่ฮะพาชมบรรยากาศริมคลอง ริมคลองหนองบัวเนี่ยฮะ มีคนลุงพายเรือมาด้วย บรรยากาศดีมากๆนะครับดูคุณลุง พายเรือไปหา ปลาแล้ว บรรยากาศดีมากนะครับถ้าคือถ้าใครมาเที่ยวทะเลแล้วนะครับ แวะกลับนะครับก็แวะซื้อของฝากได้ที่นี่นะครับชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ขนมเยอะมากๆครับผม น่าเดินน่าเที่ยวนะครับซื้อของฝากกลับไปฝากเพื่อนๆนะครับ ไปครับไปกินร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลำดวน ซอยอยู่เย็นบรรยากาศร้านดีมากนะครับ ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่ตรงนี้ เล็กต้มยำ หนึ่งชาม มีเหลืองหนึ่ง
เป็นบะหมี่
บะหมี่ครับ
น้ำใสเย็นตาโฟต้มยำหมูเรียง
น้ำใส มีโอเลี้ยงได้ไหมครับ โอเลี้ยงแก้ว เอาน้ำอะไร นี่ฮะเมนู นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรามาแล้ว บะหมี่น้ำใสนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวจะเนี่ย
เล็กต้มยำนะครับ กับบรรยากาศโอเลี้ยงหนึ่งแก้ว แล้วก็บรรยากาศริมคลอง อากาศเย็นสบาย เราจะมาชิม ขนมกระเจียวลิงก่อน เป็นไง อ๋ออร่อยอยู่ครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมขนมที่เราซื้อมากันนะครับ มีกล้วยปิ้งนะครับ ขนมอวัยวะลิงนะครับ อันนี้อะไร ขนมแดกงา อันนี้อะไรไม่รู้
ประกาศของ
อันนี้ผักกากองนะครับ เดี๋ยวมาชิมขนมกันนะครับ หลังจากทานเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับกันนะครับผม ไปครับ ทานข้าวทานขนมเสร็จแล้วนะครับ จากนี้ไปเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าน้ำมันนะครับไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าเรา ค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม